บิิมนั่นนั่นบทอัลกอมาดบทอัลกรอมาดเป็นบทมักกิยะมี55องค์การบทนี้เริ่มด้วยการกล่าวถึงปฏิหารแห่งจักรวาลนั่นคือปฏิหารการแยกดวงจันทร์ออกเป็นสองสีกซึ่งเป็นหนึ่งในหลายปาฏิหารของท่านนบีสลตลลฮุอะลัยวะสลัมท่านนี้เนื่องจากว่าพวกมุชริกีน ได้ขอให้ท่านนำปฏิหารอันชัดแจ้งมาแสดงเพื่อเป็นการบ่งบอกชี้ถึงความจริงของท่านและพวกเขาได้เจาะจงกล่าวถึงคือการให้ดวงจันทร์แยกออกให้พวกเขาได้เห็นกับตาทั้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันถึงการเป็นอรูลของท่านหลังจากนั้นบทนี้ได้เปลี่ยนมากล่าวถึงเรื่องความน่ากลัวและความรุนแรงของวันสิ้นโลกด้วยจำนวนที่น่าเกรงขาม และกระตุ้นจิตใจให้เกิดความกลัวและตกใจในวันนั้นหลังจากที่ได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาชาวมักกะก็ได้กล่าวถึงชะตากรรมของบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้นและสิ่งที่พวกเขาได้รับในโลกนี้เช่นการลงโทษและความพินาศในรูปแบบต่างๆกันต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงบรรดาผู้ละเมิดยิงยะโสจองหองของประชาชาติต่างๆในอดีตที่ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดาหอซูลของพวกเขา แล้วล็อกก็ได้ทำลายล้างพวกเขาอย่างน่าสยดสยองที่สุดพระองค์ทรงลงโทษพวกเขาทั้งหมดโดยปราศจากข้อยกเว้นองค์การต่างๆได้กล่าวถึงหมู่ชนของอาร์สมุรและหมู่ชนของลูดและหมู่ชนของฟิร์เอลและหมู่ชนอื่นๆซึ่งเป็นผู้ละเมิดยะโสโอหังอย่างละเอียดพร้อมกับวาดภาพไปเห็นถึงการลงโทษในรูปแบบต่างๆกันหลังจากที่ได้เผยให้เห็นถึงภาพลักษณ์อันเจ็บปวด คือภาพลักษณ์แห่งการลงโทษซึ่งได้ประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดาหรอซูลของอัลลอฮ์บทนี้ได้มุ่งสนทนากับพวกกุเรสและได้กล่าวเตือนพวกเขาให้ตระหนักถึงชะตากรรมซึ่งจะมีสภาพเช่นเดียวกับชะตากรรมของกลุ่มชนในอดีตและอาจจะมีความรุนแรงยิ่งกว่าเสียด้วยบทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงบรรปลายของบรรดาผู้ที่มีความสุขบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง หลังจากได้กล่าวถึงชะตากรรมของบรรดาผู้ที่มีความทุกข์บรรดาอาจยากรตามรูปแบบของอัลกุรอานในการรวมระหว่างการเรียกร้องเชิญชวนให้กระทำความดีและการขู่สำทับในการกระทำความชั่วด้วยสำนวนของอัลกุรอานที่น่าประทับใจยิ่งด้วยพระนามของลอผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ วันกิยามาได้ใกล้เข้ามาแล้วและดวงจันทร์ได้แยกออกแล้ว,ว,วมมมและหากพวกเขาเห็นสัญญาณปาฏิหาริย์พวกเขาก็ผินหลังให้และกล่าวว่านี่คือมายากลที่มีมาเก่อนแล้วแคว م م م และพวกเขาได้ปฏิเสธและปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของพวกเขาและกิจการทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกำหนดและโดยแน่นอนได้มีข่าวคราวในอดีตมายัางพวกเขาแล้วซึ่งในนั้นก็มีข้อตักเตือนแก่พวกเขาิมุบ าานนอังกุรานนี้เป็นวิทยาปัญญาอันลึกซึ้งแต่การตักเตือนนั้นไม่บังเกิดผลแก่พวกเขา,า,า,ลลาดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงผินหลังให้พวกเขาในวันซึ่งผู้เรียกร้องอิสรอฟีน

รีบวิ่งไปยังผู้เรียกร้องพวกปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่ลำบากยิ่งก่ rån, อกกน,นอหน้าพวกเขานั้นกลุ่มชนของนัวได้ปฏิเสธพวกเขาได้ปฏิเสธบ่าวของเราโดยกล่าวว่าเขานืเป็นคนบ้าและถูกขู่บังคับ เขาจึงวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเขาว่าแท้จริงฉันถูกพิธิตเสียแล้วได้โปรดช่วยเหลือฉันด้วยดังนั้นเราจึงได้เปิดประตูแห่งชั้นฟ้า ให้น้ำฝนเทลงมาอย่างหนักและเราได้ทำให้แผ่นดินแยกออกเป็นตาน้ำดังนั้นน้ำฝนและตาน้ำได้มาบรรจบกันตามคำสั่งที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว และเราได้บรรทุกเขาไว้บนเรือที่ทำด้วยไม้แผ่นกระดาษและก็ตอกติดด้วยตะปูลลม,มันเรือได้แล่นออกไปต่อหน้าเราภายใต้การคุ้มครองของเราเป็นการตอบแทนแก่ผู้ที่ถูกปฏิเสธมัแล่นออกไปต่อหน้าเราภายใต้การคุ้มครองของเราเป็นการตอบแทนแก่ผู้ที่ถูกปฏิเสธ และโดยแน่นอนเราได้ทิ้งมันไว้เป็นสัญญาณหนึ่งแต่มีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้นดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นใดบ้างและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การรำลึก แล้วมีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้นพวกอาดได้ปฏิเสธดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นไรบ้างอินนาอบซัลนาอัลัยฮิมรีันซับซารันฟียูมินะฮ์ซิมมุสตมิร ถ้าจริงเราได้ส่งลมพายุที่หนาวเหน็บไปยังพวกเขาในวันแห่งความหายนะที่ต่อเนื่องกันลมได้พัดกระหน่ำผู้คนคล้ายกับว่าพวกเขาเป็นต้นอินทพลัมที่ถูกถอนออกจากรากดังนั้น การลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นไดบ้างและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การดำลึกแล้วมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้นพวกสม,มุตได้ปฏิเสธผู้ตักเตือนพได้ปฏิเสธผู้ตักเตือน พวกเขากล่าวว่าคนธรรมดาจากพวกเรานี้นะหรือที่จะให้เราปฏิบัติตามเขาดังนั้นเราก็จะอยู่ในการหลงทางและเป็นบ้าอย่างแน่นอนสารนั้นถูกส่งมาให้แก่เขาแต่เพียงผู้เดียวอื่นจากพวกเราการะนั้นหรือเปล่าเลย นคนพูดเท็จไรมม้มัญากพรุ่งนี้พวกเขาก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนพูดเท็จไร้มันญาติกันแน่แท้จริงเราส่งอูดตัวเมียตัวหนึ่งมาเพื่อเป็นการทดสอบแก่พวกเขา ดังนั้นเจ้าจงคอยดูพวกเขาและจงอดทนเถิดและจงบอกพวกเขาเถิดว่าน้ำนั้นถูกแบ่งส่วนระหว่างพวกเขาทุกๆส่วนของน้ำดื่มถูกจัดไว้แล้วแต่พวกเขาได้ร้องเรียกเพื่อนของพวกเขา เขาได้จับมันฆ่าด้วยดาบอย่างทารุณดังนั้นการลงโทษของข่าและการตักเตือนของข่าเป็นเช่นใดบ้างแท้จริงเราได้ส่งเสียงกำมนาถเพียงครั้งเดียวลงบนพวกเขา แล้วพวกเขาก็กลายเป็นเช่นเศษไม้แห้งๆและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การดำลึกแล้วมีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้น กลุ่มชนของลูดได้ปฏิเสธต่อการตักเตือนออแท้จริงเราได้ส่งพายุหินจากท้องฟ้าลงบนพวกเขานอกจากวงวานของลูดเราได้ช่วยพวกเขารอดพ้น ในยามกุศลเป็นความโปรดปรานจากเราเช่นนั้นแหละเราจะตอบแทนแก,ก่ผู้กระตันอยู่และโดยแน่นอนเขาลูดได้ตักเตือนพวกเขาถึงการลงโทษของเรา แต่พวกเขาได้โต้แย้งข้อตักเตือนของเราและโดยแน่นอนพวกเขาได้ขอร้องแกมบังคับเขาให้ส่งมอบแขกของเขาแก่พวกเขาดังนั้นเราจึงให้ในตาของพวกเขาบอดลง ฉะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษของข้าและการตักเตือนเถิดและโดยแน่นอนการลงโทษอันต่อนเนื่องก็ได้เกิดขึ้นแก่พวกเขาในเวลาเช้าฉะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษของข้าและการตักเตือนเถิด และโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การดำลึกและมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้นและโดยแน่นอนได้มีข้อตักเตือนมายังวงวานของฟิราวพวกเขาได้ปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราทั้งหมด ดังนั้นเราจึงได้ลงโทษพวกเขาซึ่งการลงโทษแห่งผู้ทรงอำนาจผู้ทรงอานุภาพ م م พวกปฏิเสธสธานในหมู่พวกเจ้าจะดียิ่งกว่าพวกเหล่านั้นกระนั้นหรือหรือว่ามีการยกเว้นโทษสำหรับพวกเจ้าระบุไว้ในคัพมี่อวกถานหพจะีอ่งนั้นรร หรือพวกเขากล่าวว่าพวกเราทั้งหมดนั้นเป็นผู้ชนะพลพรรคพวกนี้จะพ่ายแพ้และพวกเขาจะผินหลังวิ่งหนีสสหแต่ว่าวันอวสานนั้นเป็นกำหนดเวลาการลงโทษของพวกเขา แล้ววันอาวสานนั้นทุกทรมานยิ่งและขมขื่นยิ่งกว่าแท้จริงบรรดาผู้มีความผิดนั้นจะอยู่ในการหลงทางและการเผาไหมา้วันที่พวกเขาจะถูกลากคว่มหน้าลงสู่ไฟนรกจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้าจงลิ <of> ้มรสแห่งการเผาไหม้เถิดอินนาคุลลชัยอินคอลักนาฮูบิกอดรแท้จริงทุกๆสิ่งนั้นเราได้สร้างมันตามสัดส่วนวะมาอัมรุนาอิลลาวาฮิดะตุนกะลัมฮินบิลบัศร และกิจการของเราในการสร้างนั้นเพียงบัญชาครั้งเดียวคล้ายกับชั่วพริบตาเดียวและโดยแน่นอนเราได้ทำลายกลุ่มชนเช่นพวกเจ้าแล้วจะมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้น และทุกๆสิ่งที่พวกเขากระทำมันนั้นมีอยู่ในบันทึกแล้วและทุกๆสิ่งทั้งเล็กและใหญ่ก็ได้ถูกบันทึกไว้แล้วอแท้จริงผู้ยำเกรงนั้นอยู่ในสวนสวนรรค์อันหลากหลาย แแลละมมี่น้ำหาายสายสในสถานที่อันทรงเกียรติณที่พระเจ้าผู้ทรงเดชานุภาพ